ชีวิตของพี่สุขุมเนี่ย ตอนนี้ หกสิบสอง ปีเนี่ยคือเล่น Jeep มาตลอดใช้
ครับ
Jeep มาประมาณ สิบเก้า คันถึง ยี่สิบ คัน
สิบเก้าถึงยี่สิบคัน
นะครับ ถึง ยี่สิบ คัน นะครับ คันนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นอะไรที่ว่าได้ไปทดสอบแล้วลองขับดูแล้วเนี่ยมันใช่เลย แล้วมีทุกอย่างในชีวิตเนี่ยอยากจะขับรถอย่างนี้จริงๆ
ครับ
เป็นรถในฝันเลย
ครับ
แล้วครบองค์ประกอบทุกอย่างแล้ว
ครับ
หลังจากนี้ไปเนี่ยพี่พี่สุขุม ตายตาหลับแล้ว
ตายตาหลับแล้ว เพราะตอนนี้นะครับเป็นบรรยากาศครับที่ผมบอกว่าเป็นการซื้อรถนะครับที่ลูกค้าผมไม่เคยเห็นรถมาก่อนไม่เคยดูเลยดูแต่ในรูปวันนี้ครับมาส่งรถแบบเป็นๆแบบลูกค้าไม่เคยเห็นวันนี้ขออนุญาตพาเพื่อนๆมาชมมาว่าการซื้อรถแบบไม่ดูรถเป็นยังไงครับเอาครับไปดูกันครับ ต้องบอกครับนี่คือ Jeep Gladiator นะครับต้องบอกว่าเป็น Gladiator สีที่เรียกว่า String Grey คันแรกของประเทศไทยผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะตื่นเต้นกับผมแล้วว่ามันจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับพี่ขุมครับสัมภาษณ์นิดนึงครับนี่คือครั้งแรกพี่ขุมซื้อรถคันนี้ไม่เคยเห็นรถมาก่อน
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
เห็นในรูป
เห็นแต่ในรูป
ปอส่งให้ในมือถืออย่างเดียว
ใช่ใช่น้อง
แล้วบอกอ่ะถูกใจเอาอันนี้เลย
ใช
แล้วเห็นรถจริงกับในรูปมันเหมือนกันไหมพี่
่ ครับโอ้โห คือจริงๆแล้วเนี่ยเห็นในรูปเนี่ยไม่อยากได้เลย
ครับ
วันที่น้องปอส่งมาเนี่ยเฉยๆพอวันนั้นไปเห็นของจริงปั๊บโอ้โหมัน
เฉยๆ
มันใช่เลยอ่ะ
ไม่ใช่เลย
มันใช่เลยนะครับชีวิตของพี่สุขุมเนี่ย ตอนนี้ หกสิบสอง ปีเนี่ยคือเล่น Jeep มาตลอดใช้
ครับ
Jeep มาประมาณ สิบเก้า คันถึง ยี่สิบ คัน
สิบเก้าถึงยี่สิบคัน
นะครับ ถึง ยี่สิบ คัน นะครับ คันนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นอะไรที่ว่าได้ไปทดสอบแล้วลองขับดูแล้วเนี่ยมันใช่เลย แล้วมีทุกอย่าง
ครับ
ครบ อย่างที่ว่าคนที่ขับออฟโรดไม่เป็นเนี่ยก็สามารถขับ ได้เหมือนกับคนที่ขับออฟโรดเก่งอยู่แล้ว มันมันมันตรงนี้
คือจากขับขับรถไม่เป็นขับได้เหมือนมืออาชีพ
option ของมันเนี่ย ใช่
เพียงแค่กดปุ่มปุ่มเดียว
ใช่ใช่ใช่มันตรงนี้เนี่ยมันเซอร์ไพรส์มากเลย
ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับพี่เขาซื้อรถคันนี้คันละห้าล้านกว่าแต่ไม่เคยเห็นไม่เคยจับต้องมาก่อนนี่คือเห็นสดๆพร้อมๆกัน พี่ตู่ไม่เคยเห็นมาก่อนใช่ไหมครับ
ครับ ไม่เคยเห็นครับไม่เคยครับครับถูกใจมากเลยครับ
เห็นแล้วถูกใจไหมครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูครับว่าพอลงมาดูรถจริงๆแล้วเป็นยังไงครับ
ครับ
อ่า คันนี้นะครับเป็น Gladiator นะครับที่ต้องบอกว่าเป็นตัว High Option นะ คันนี้นะครับเป็นโช้คจากโรงงานของ Fox สีตัวนี้เรียกว่า String Grey นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อต้องบอกเป็น mud terrain นะครับ อันนี้คือครั้งแรกเลยนะครับ ที่แตะพื้นเมืองไทยนะครับ แล้วต้องบอกว่า option มันเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาเจาะลึกมาดูกันนะครับ ต้องบอกบรรยากาศการส่งมอบรถแบบไม่ต้องดูรถครับ วันนี้ TNP CAR มาส่งถึงหน้าเกาะลันตาครับ ก็ต้องบอกว่าใครชอบขับรถ Jeep ครับ วันนี้มาที่เกาะลันตาครับ คุณจะได้เห็นต้องบอกรถ Jeep เป็นกองทัพเลยนะครับ ผมพี่สุขุมครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านเจ้าของสตาร์ทรถหน่อยอ่ะ พี่ขุมครับ ต้องบอกว่า คันนี้นะครับ เป็น option ที่ มากกว่าที่เราคุยกัน
อืมอืม
คือมากกว่าที่เราคุยกันคือว่ารถคันนี้จะมีปุ่มแรกซึ่งไม่ได้มีทุกคันนะฮะ ถ้าเป็นปุ่มนี้
อ๋อ
เราจะเรียกว่า keyless entry
อืมอืม
คือเอามือจับปุ๊บเนี่ย อันนี้ล็อกได้เลย
อ๋อ
หรือว่าอยู่ในกางเกงเราเนี่ยปุ๊บผมจับเปิด
เปิดได้เลย
เปิดได้เลยนะฮะ
เออ เออเออ
แล้วตัวนี้จะมีรีโมท ตัวนี้เรียกว่ารีโมทสตาร์ท
อืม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 
ตัวนี้เป็น option ที่
โอ
ต้องใช้เงินสั่งซื้อเพิ่ม
้ โอ้โอ้นี่ให้เลย
คือ ให้เลย
โอ้โหเจ๋งอ่ะ
นะฮะ อันนี้ option นี้ประมาณเกือบแสนหนึ่ง
อืมอืมอืม
นะฮะ คือกดสองครั้งค้างไว้แล้วรถจะสตาร์ทเอง
โอ้
This is option is named is
โอ้
keyless entry
Automatic. <laughs> Automatic yes
right ใช่ครับ อันนี้เป็น option พิเศษ
อ่า
option นี้ประมาณใช้เงิน
โอ้
add เกือบเกือบแสนบาท
โอ้
อันต่อมาครับ
อาดาม
bumper ครับพี่พี่สุขุม bumper ปกติเนี่ยมันจะเป็นพลาสติก อันนี้เขาเรียกว่า steel bumper
อ่า
อันนี้เป็นเงิน add option เพิ่มขึ้น
โอ้
อันนี้ผมแถมให้ฟรี
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
นะครับ แล้วก็
เนี่ย
ปกติรถเกิดมาเนี่ยฮะ จะไม่มีเรียกว่า side skirt
โอ้
side step บันได อันนี้เพิ่มประมาณสักเกือบสองหมื่นบาท นะฮะ เวลาขึ้นรถมาเนี่ย ทำให้เวลาเราลง step นะฮะ ตรงนี้ขึ้นได้เลยแต่รุ่น้นี้มันจะต้องไม่ใหญ่มาก
โอ ใช่ ใช่
เพราะถ้าใหญ่มากมันจะดูแบบ
มันจะไม่สวยใช่ไหม
มันจะไม่สวยนะฮะ แล้วตัว option ตัวนี้ปกติผ้ายางอะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นผ้ายางเขาเรียก all weather คือเป็นผ้ายางที่ต้องใช้เงินสั่งซื้อเพิ่ม
อืม โอ้
แล้วก็แผ่นฉนวนกันความร้อน
อืม
นะครับ วันนี้ก็จัดไอพี่สุขุมต้องเรียกว่า option แบบจัด้เต็มเลย
โอ ครับ
ต้องบอกว่าวันนี้นะครับ ผม มาเซอร์ไพรส์แบบว่าทีมที่พี่สุขุมเนี่ยไม่ไม่ได้รู้ตัวมาก่อนนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าคันนี้นะครับคือ Jeep ต้องบอกว่ารุ่น Gladiator String Grey คันแรกของประเทศไทย
ครับ
พี่สุขุมดูแล้วแล้วถูกใจไหมครับ
ก็คืออย่างนี้ชีวิตของพี่สุขุมเนี่ยตอนนี้เข้าไปหกสิบแล้ว
ครับ
นะครับก็ครั้งหนึ่งเลยนะครับในชีวิตเนี่ยอยากจะขับรถอย่างนี้จริงๆ
ครับ
เป็นรถในฝันเลย
ครับ
แล้วครบองค์ประกอบทุกอย่างแล้ว
ครับ
หลังจากนี้ไปเนี่ยพี่พี่สุขุม ตายตาหลับแล้ว
ไอ้ตาหลับแล้ว <laughs> วันนี้ต้องบอกเนี่ยพี่สุขุมเนี่ยเรามีสักขีพยานของ Jeep
ค่ะ
TNP Jeep Club Thailand มากันอีกหลายคนเลยนะครับแต่พี่สุขุมดูรถแล้วถูกใจนะครับ
ค่ะค่ะ โอ้โห
โอเค
ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
Ready?
สุดยอดเลยครับพี่
ยอดเลยครับ
ขอแสดงความยินดีกับรถคันใหม่ด้วยเท่โอเคสุดยอดเลยครับพี่ก็ต้องบอกว่าแก้วนี้นะครับ
อ่า
เป็นบันทึกความทรงจำ
สุดยอดเลยครับ
ที่ ผมเนี่ยนำรถมาเสิร์ฟถึงถึงร้านพี่แล้วก็ต้องบอกว่าขอบคุณที่ที่ให้ความมั่นใจกับ TNP Car นะครับ
ครับครับ
ก็ต้องบอกว่าพี่สุขุมนี่ไม่ได้ซื้อกับเราคันแรกนะครับ ซื้อกับเราคันนี้เป็นคันที่สองแล้วเป็นลูกค้ามาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ปัจจุบัน เก้า ปี ขอบพระคุณพี่สุขุมอีกครั้งครับที่ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจและมากกว่านี้ครับวันนี้มีพี่อนุสรณ์นะครับเดินทางมาจากระยองนะครับเป็นพี่อยู่ในกลุ่ม
ครับ
Jeep ขับด้วยนะครับ
อดัมสวัสดีครับยินดีด้วยครับ
พี่สุรเห็นรถคันนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้โห ยินดีด้วยครับ สุดยอดครับ
อดัม
อดัม โอเค โอเคเราเราชนกับพี่สุขุมเพื่อแสดงความยินดีทั้งหนึ่งแก้วครับพี่
ครับอดัมครับ
อดัม ขออนุญาตนะครับเรามาเชียร์นะครับชนแสดงความยินดีกับพี่สุขุมกันหน่อยนะครับอ่ะแล้วก็แฟนคลับของ TNP Car ครับบรรยากาศดีอย่างนี้เรามาร่วมแสดงความยินดีกับรถคันใหม่ร่วมกันครับ one two three เฮ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ yes congratulations นะครับขอบคุณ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 ครับ เท่มากเลยวันนี้
สวยมากเลย
เดี๋ยวผมจะพาดูว่าสวยขนาดไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเขาเรียก bed liner นะครับเป็นพ่นฉนวนกันรอย จะมีกระเป๋าสำหรับเก็บหลังคามาให้ เฮ้ยมีความลับอีกอย่างหนึ่งพี่ลืมบอกไป ต้องบอกให้แล้วต้องให้หมดแต่จริงๆอันนี้ผมไม่กล้าให้คนอื่นเห็นพี่กลัวคนอื่นเขาเวลาสั่งมาแล้วน้อยใจ
โอ้
เวลาพี่ขุดดูขุมเดินทางครับ
อืม
เปิดด้านนี้มาครับ
อืม
นี่ฮะจะมี speaker นะครับของ Jeep นะครับพกให้ติดในรถพกให้ติดในรถเลยเพราะว่าขับไปเนี่ยชาร์จไปแล้วก็จะเชื่อมบลูทูธจะวางตรงไหนก็ได้แต่คันนี้เป็น option ที่ต้อง add เพิ่มนะครับเอาพี่ประพิษมาพอดีพี่ประพิษสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้พี่ประพิษจากกลุ่ม Jeep Thailand นะครับต้องว่า วันนี้พี่ประพิษมาแสดงความยินดีกับพี่ขุมด้วยนะครับต้องบอกว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่ง option ซึ่งบอกว่าปกติไม่มีแต่วันนี้จัดให้พี่ขุมเลยนะครับต้องบอกว่า บรรยากาศดีๆครับบรรยากาศที่ชื่นมื่นกับการที่เราได้มา ส่งมอบรถนะครับแล้วก็ได้ให้ในสิ่งที่ลูกค้า มีความหวังแล้วก็ได้ตามความหวังวันนี้ผมปอ TNP Car ได้รู้สึกถึง ความยินดีนะครับยังไงก็ถ้าใครชอบ Jeep ครับช่วยเป็นกำลังใจให้ครับ TNP Jeep Thailand ช่วยไลค์ช่วยแชร์ช่วย Subscribe ด้วยพี่สุขุมครับวันนี้ผมถามนิดนึงครับถ้าเป็นแฟนคลับของผมเนี่ยในเพจนี้มีประมาณแสนกว่าคน
ครับครับ
ถ้าเขาได้ดูไลฟ์วันนี้ที่เรากำลังไลฟ์กันอยู่เนี่ย
ครับ
แล้วเขามาทานอาหารที่ร้านพี่เนี่ยพอจะมีส่วนลดพิเศษอะไรให้ไหมครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ครับบอกว่าน้องปอเนี่ย ที เอ็ม พี เนี่ย
ครับ
นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
โอเคขอบพระคุณพี่ขุมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับยังไงวันนี้ผมปอทีม ที เอ็น พี ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ